คนอยากรู้ว่าเออมันมีวิตามินซีจริงไหม มูลที่ช่วยไปตรวจให้หน่อยสิถ้าคุณอยากกินขนมปังที่ไม่มีสารกันบูดเนี่ย สารกันบูดมันดูไม่ได้ด้วยตาเปล่าซึ่งมันก็เหมือนวิตามินซีเอออันนี้แบบนี้นะอันนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วคุณก็ไปตัดสินใจเอานะเพราะเราเชื่อว่าการซื้อของผู้บริโภคเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงคนขายได้ ต้องบอกว่าฉลาดซื้อเนี่ยปกติเนี่ย เราตรวจสอบอาหารและสินค้าคือเรียกว่าเป็นสินค้าและบริการเนี่ยเดือนหนึ่งสี่ชนิดทุกเดือนอันนี้เราทำมาสม่ำเสมอ แต่ว่าวิตามินซีเนี่ย เอ่อเป็นเรื่องที่และอีกเรื่องหนึ่งที่เข้ามาก็คือเรื่องตามสถานการณ์อย่างเช่นเราตรวจ เจลแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยถือว่าเป็นเรื่องตามสถานการณ์ที่คนมีปัญหาแล้วเราก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะฮะแต่วิตามินซีเนี่ยมาในช่องทางที่สามที่เราเรียกว่าเป็นเรื่องร้องเรียนก็คือคนอยากรู้ว่าเออมันมีวิตามินซีจริงไหม มูลที่ช่วยไปตรวจให้หน่อยซิเราก็คุยกันในทีมว่าเออเราเพิ่มในแผนได้ไหมทดสอบเพิ่มก็เราพบว่ามันสามารถทำได้เพราะนั้นก็เลยทดสอบ เวลาเราจะทดสอบเนี่ยสิ่งที่เราทำจนเป็นระบบของเราเนี่ยก็คือว่าเราก็ทำตัวเป็นผู้บริโภค ทีมฉลาดซื้อกับอาสาสมัครในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็คือทำตัวเป็นคนซื้อของ ก็จะนัดกันไปซื้อพร้อมกันอย่างวิตามินซีเนี่ยเราก็ซื้อพร้อมกันในเดือนพฤศจิกานะฮะเพื่อที่จะคุยกันว่าใครได้ยี่ห้อไหนแล้วไม่ได้ยี่ห้อไหนในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเนาะปกติไม่เกินไม่เคยเกินสองสัปดาห์เราซื้อพร้อมกันก็ได้สี่สิบเจ็ดยี่ห้อ พอได้มาปุ๊บขั้นตอนที่สองเราก็มาดูเลยว่า ในหนึ่งตัวอย่างเนี่ยใครเป็นคนผลิต ใครเป็นคนจัดจำหน่าย ราคา แล้วก็ฉลากเนี่ยเขียนว่ายังไงนะซึ่งเราก็พบว่าฉลากของวิตามินซีเนี่ยเขียนไว้ แน่นอนเขาเขียนเลยว่ามีวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ อาร์ ดี เอ นะบางยี่ห้อก็บอกว่ามี หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ บางยี่ห้อก็บอกว่ามี สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางยี่ห้อก็บอกว่ามี หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ต่ำสุดเนี่ยก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ดูทั้งหมดอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเราก็พบว่าหก เอ่อ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ อาร์ ดี เอ วิตามินซีเนี่ย อาร์ ดี เอ ยอมรับให้ หมายถึงว่าคนบริโภคได้ต่อวันเนี่ยก็คือ หกสิบ มิลลิกรัม เพราะฉะนั้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ อาร์ ดี เอ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัม นะฮะเสร็จแล้วเราก็เอาทั้งหมดเนี่ยสี่สิบเจ็ด ยี่ห้อเนี่ยไปเข้าห้องแลบ ห้องแลบที่เราใช้เที่ยวนี้ก็คือเป็นห้องแลบที่ได้มาตรฐานวิตามินซี คือเรียกว่าเป็นเฉพาะวิตามินซีด้วยนะ แล้วเป็นห้องแลบที่เชี่ยวชาญเรื่องอาหาร เขาก็จะมีมาตรฐานของเขานะ ว่าอย่างเช่น เฮ้ย วิตามินเนี้ยมูลที่เปิดไหมขวดเนี่ยเขาจะมีระบบในการตรวจเราอีกทีหนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าขวดไหนเปิดเนี่ยเขาจะไม่ตรวจให้แน่นอน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราทำจนเราต้องบอกว่าเรา expert แล้วล่ะ เรื่องการเก็บตัวอย่าง เรื่องจำนวน เพราะถือว่าเป็นเรื่อง เอ่อเราทำมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย เพราะฉะนั้นเรารู้หมดว่าจะเก็บยังไง เอ่อหรือแม้กระทั่งเก็บ ที่จะไม่ให้มีเชื้อโรคอะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะ แต่ว่าแน่นอนสิ่งที่เราซื้อเราทำเนี่ยเหมือนผู้บริโภคทั่วไปไปซื้อนะฮะ ก็ส่งไปห้องแลบ ห้องแลบให้ผลมา เราก็เอากลับมาวิเคราะห์ว่าเออมันเป็นไปตามที่บอกในฉลากไหม เสร็จแล้วเราก็มาดูกฎหมาย ว่ากฎหมายเรื่องนี้เป็นยังไง คือตอนนี้เราก็ยังงงงอยู่เหมือนกันนะว่าสรุปแล้วเนี่ย คือมันมีหลักเกณฑ์ตัวหนึ่งแต่ไม่ถึงกับเป็นทางการแล้วก็ประกาศอย่างชัดเจนโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา แต่ว่ามีบอกอยู่ว่าให้ใส่ได้ไม่เกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ อาร์ ดี เอ ซึ่งอพอบอกแบบนี้นั่นเท่ากับว่าคุณกำหนด ให้มาให้มีมาตรฐานถูกไหมฮะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณกำหนดให้มีมาตรฐานก็ถือว่าเป็นอาหารที่กำหนดมาตรฐาน คือถ้าอาหารที่กำหนดมาตรฐานเนี่ยเขายอมรับให้มีค่าเขาเรียกว่าค่าความคลาดเคลื่อน บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ อาร์ ดี เอ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมนะ เขาก็บอกว่าเอออาจจะน้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมเนี่ยลบไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปดสิบสี่ มิลลิกรัม ถ้าบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก มิลลิกรัม เพราะฉะนั้น วิตามินที่อยู่ในช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่ยอมรับได้ อันนี้ก็คือถ้า หลักเกณฑ์ที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ทำไว้อันนั้นเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ประกาศกำหนดนะ แต่ ทุกคนก็บอกว่า เครื่องดื่มผสมวิตามินเนี่ยถือเป็นอาหารทั่วไปไม่ได้กำหนดมาตรฐาน อ่าเพราะฉะนั้นมูลที่ก็เลยใช้หลักหลักเกณฑ์ว่าโอเคงั้นเราก็เอาอันเนี้ยมาเทียบเคียงนะว่าถ้าบวกสามสิบลบสามสิบเนี่ย ทั้งสี่สิบเจ็ดยี่ห้อมันอยู่ช่วงไหนบ้าง ซึ่งก็พบว่าไม่เจอเลยเนี่ยแปดยี่ห้อไม่มีวิตามินซีเลย แปดยี่ห้อ นะมีที่แบบบวกลบสามสิบเนี่ยสิบยี่ห้อ นะเพราะฉะนั้นสามสิบเจ็ดยี่ห้อ มีแบบประเภท ห้าร้อย มิลลิกรัม ซึ่งจริงๆก็ผิดกฎหมายนะ ถ้าคิดว่าอันเนี้ยมันต้องกำหนดมาตรฐานห้ามเกิน คือ คือเนื่องจากวิตามินซีเนี่ยมันคาบเกี่ยวระหว่างยากับอาหาร เพราะฉะนั้นปริมาณที่เขายอมรับให้ใส่ในระหว่างยามันมีจำนวนหนึ่ง แต่เมื่อไหร่ที่เกินนั้นเนี่ย อาจจะเข้าข่ายเป็นยา เพราะฉะนั้นเราก็บอกทั้งหมดว่าโอเค พี่น้อง สี่สิบเจ็ด ยี่ห้อเนี่ย มี สิบ ยี่ห้อที่อยู่ระหว่าง บวก สามสิบ ลบ สามสิบ แล้วก็มี แปด ยี่ห้อที่ไม่เจอเลย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มี เอ่อ เรียกว่ามี ยี่สิบเจ็ด ยี่ห้อที่ สูงเกินจนถึง ห้าร้อย มิลลิกรัม กับ ต่ำระดับ สอง สาม สี่ มิลลิกรัมอะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่ง ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นข้อมูลที่ คือฉลาดซื้อก็จะทำแบบนี้เสมอ แล้วก็เราก็เชื่อว่าอันนี้คือเครื่องมือของผู้บริโภคที่สำคัญนะ เพราะว่า ถึงแม้ว่าเราจะถูกฟ้องกรณีเจลในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ย แต่เราคิดว่าเราสร้างวัฒนธรรมการเปิดเผยข้อมูล เพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคในการตัดสินใจ เอ่อ เราเชื่อว่าการบริโภคของผู้บริโภคเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงคนขายได้ คืออย่างเช่นสมมติยกตัวอย่างเรื่องง่ายๆพื้นฐานเลยนะ ถ้าคุณอยากกินขนมปังที่ไม่มีสารกันบูดเนี่ย สารกันบูดมันดูไม่ได้ด้วยตาเปล่า ซึ่งมันก็เหมือนวิตามินซี เขาบอกว่ามี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณดูคุณไม่รู้หรอก ถูกไหมฮะ เพราะมันไม่ได้ดูได้จากสี ว่าถ้าสีแบบนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สีแบบนี้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม สีแบบนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณดูไม่ได้ด้วยตาคุณ มันต้องทดสอบ เพราะฉะนั้น องค์กรผู้บริโภคทั่วโลกเขาถึงทำหน้าที่แบบนี้ ทั่วโลกนะพี่พูดเลย ทั่วโลกทำแบบนี้ก็คือเอาไปเขาเรียกว่า rating comparative test ทดสอบให้ผู้บริโภคเนี่ยดู แล้วก็บอกผู้บริโภคเขาดูแม้กระทั่งน้ำผึ้ง ว่ามีน้ำตาลมากน้อยกว่ากันอะไรอย่างนี้เขาดูหมดอะในสินค้าในชีวิตประจำวันเนี่ยเพื่อที่จะบอกผู้บริโภคว่าเอออันนี้แบบนี้นะ อันนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วคุณก็ไปตัดสินใจเอานะเพราะเราเชื่อว่าการซื้อของผู้บริโภคเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงคนขายได้ ต่อไปเราก็เชื่อว่า ถ้ามันมีมากขึ้นเนี่ยทุกคนก็จะให้ความสำคัญเรื่องคุณภาพของวิตามินซีที่ใส่อยู่ในเครื่องดื่ม ในอนาคตแน่นอน ซึ่งอันนี้จะเป็นเงื่อนไขเลยว่าผู้ประกอบการก็จะต้องระมัดระวังตื่นตัวให้ความสำคัญกับการดูแลเรื่องคุณภาพของสินค้าของตัวเอง คือคืออย่างนี้มีบางอาจารย์บางคนวิจารณ์ ว่าเฮ้ยมันไม่แฟร์เพราะว่าอันเนี้ยคุณไปซื้อเดือน เอ่อ กันยาบางเจ้าคุณได้เดือนตุลาเพราะนั้นวิตามินซีเนี่ยมันหายไป เราก็บอกว่าเวลาเราเข้าไปซื้อเนี่ย เราซื้อเหมือนเราซื้อนมอ่ะ ผู้บริโภคเนี่ยก็ต้องดูว่าอันไหนหมดอายุช้าสุดถูกไหม <laughs> ซึ่งนี่เป็นเรื่องพื้นฐานเพราะนั้นเราแฟร์ที่สุดแล้วแล้วเราก็มีหลักฐานแล้วเราก็ซื้อมาทั้งหมดเพราะนั้นแต่เราจะไปรู้ได้ไงล่ะว่ารถที่เขาผลิตใหม่สุดเนี่ยขายอยู่ที่ไหนเพราะเราไม่ใช่เจ้าของสินค้าและเราก็ไม่ได้ขอจากบริษัทถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราเราคิดว่าแล้วบางยี่ห้อเนี่ยนะต้องบอกเลยนะไปดูให้ดีเนี่ยจะพบว่าเจ้าที่เป็นศูนย์เนี่ย เพิ่งผลิตเดือนพฤศจิกาก็มี ต้องบอกนะว่าไม่ใช่หน้าที่ของผู้บริโภคนะ ที่จะยอมรับได้ว่า คุณใส่แน่นอนแต่ว่าตอนที่เราซื้อเนี่ยอาจจะไม่เหลืออยู่แล้ว ซึ่งอันเนี้ยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็ควรจะต้องให้ผู้ประกอบการระบุไหม ว่าเอ้ย วิตามินซีเนี่ยมันอาจจะหายไปนะถ้าโดนแสงแดดถ้าการขนส่งไม่ดีอันนี้ควรจะเขียนไหมเพื่อความความเป็นธรรมกับผู้บริโภคถูกไหมฮะหรือในขณะเดียวกันเนี่ย เมื่อบริษัทรู้แบบนี้แล้วบริษัทจะเขียน เขาเรียกว่า fair use policy ใต้ขวดไหมอย่างน้อยมันควรจะต้องมีวิตามินซีตามที่คุณบอกในฉลากถูกไหมฮะแล้วก็ไม่ใช่คุณก็ใส่เกินไว้กันเหนียวมากหรือวิธีที่คุณจะเก็บแล้วก็มูลที่ไม่ได้บอกนะฮะว่าเจ้าที่มากเนี่ยเราเชียร์ไม่ใช่แต่นี่ก็คือข้อมูล แล้วก็อย่างที่บอกว่าไอ้มากเนี่ย มันก็อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายได้เหมือนกันเพราะว่าคุณเกินบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะถ้ายึดหลักว่าจริงๆคุณบอกว่าคุณใส่สองร้อยแล้วเนี่ยไม่ควรเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกเท่านั้นเองหนึ่งร้อยห้าสิบหกแต่เราเจอห้าร้อยอย่างเงี้ยอันนี้ผิดกฎหมายหรือเปล่าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาต้องไปพิจารณาต้องบอกว่าเวลาทำเรื่องแบบนี้เนี่ยนะมูลที่ต้องระมัดระวังมากแล้วเราก็ต้องหาข้อมูล เราคุยกับหมอสามคนนะเป็นทั้งหมอเด็กหมอที่ทำแล้วก็ ศึกษาเรื่องพวกนี้ ก็พบให้ข้อมูลพวกเราว่าหนึ่ง ปัญหาของวิตามินซีเนี่ยไม่ใช่ไม่มีเลยนะอย่างเช่นแน่นอนทุกคนก็จะรู้ว่าเออกินวิตามินซีแล้วจะขับออกหมดแหละฉี่ออกหมด ซึ่ง บางมันขึ้นอยู่กับแต่ละคน เราอาจจะเป็นนิ่วจากวิตามินซีได้ถ้าการขับของเราไม่ดี นะซึ่งอันนี้อันนี้ก็ก็ต้องรู้เบื้องต้นถูกไหมฮะอันที่สองเนี่ยก็คือคนจะคิดว่า วิตามินซีเนี่ยช่วยป้องกันหวัด แต่ paper ใหม่ๆล่าสุดเนี่ย มันไม่ได้ช่วยป้องกันแต่ถ้าเราเป็นหวัดเราอาจจะหายเร็วกว่าคนอื่น อ่านะก็ก็ถือว่ามีข้อดีอันที่สาม เอ่อใครที่มีปัญหาโรคเลือดที่เรียกว่าทาลัสซีเมีย ซึ่งคุณมีปัญหากับธาตุเหล็กเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยมันจะทำให้โรคมันรุนแรงขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือข้อมูลที่จริงๆสิ่งเหล่านี้ควรจะเขียนนะเพราะว่าถ้าสมมติประเทศไทยเราอยากเป็น หลายคนบอกว่าอันนี้เป็นนวัตกรรมของประเทศไทยเลยต่อจากญี่ปุ่นเนี่ยนะที่มีพวกนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องแฟร์หรือเป็นธรรมกับผู้บริโภคเขียนเรื่องพวกนี้แหละเนาะว่าอย่างเช่นเออ เด็กที่มีปัญหาทาลัสซีเมียแล้วบ้านเราโรคเลือดชนิดนี้ที่แบบโหนกแก้มสูงๆเนี่ยกรรมพันธุ์และเป็นเขาเรียกว่าเป็น carrier เป็นพาหะเนี่ยอยู่จำนวนไม่น้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ต้องรู้หมายถึงว่านี่ก็คือการที่ผู้ประกอบการจะต้องให้ความรู้กับผู้บริโภคในเรื่องเหล่านี้หรือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแต่สิ่งที่พี่อยากจะพูดก็คือว่า เวลาเราเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยก็ทำให้เราคิดว่า ขณะนี้เนื่องจากว่าพอประเทศเรา อยากจะพัฒนา เพราะฉะนั้นเราก็จะดูที่ต้นทางน้อยลงก็คือดูกระบวนการมาขึ้นทะเบียนเนี่ยน้อยลง pre marketing เนี่ยเราจะดูน้อยลงเพราะเราจะเน้น post marketing แต่ขณะที่บ้านเรามันไม่มีกลไกในการดู post marketing เลยนะเพราะฉะนั้นมันถึงทำให้เอ้ยวิตามินซีที่บอกว่าใส่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ท้ายที่สุดมันถึงไม่มี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าคุณดูเฉพาะใบที่เขามาขึ้นทะเบียนแล้วคุณไม่เคยไปตรวจเขาอีกเลย ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะบอกสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาว่าเฮ้ย มันอาจจะถึงเวลาแล้วที่คุณอาจจะต้องสนับสนุน หน่วยวิชาการหรือใครที่ ติดตามตรวจสอบเรื่องพวกนี้อย่างเป็นระบบหรือสนับสนุนองค์กรผู้บริโภคให้ติดตามเรื่องพวกนี้อย่างเป็นระบบในกลุ่มอาหารที่อาจจะมีความเสี่ยงต่อผู้บริโภคหรือกลุ่มอาหารที่อาจจะแบบ เอ่อเรียกว่า อ้างกล่าวอ้างหรือเคลมกับผู้บริโภคแบบนี้นะฮะ คุณต้องคุณต้องทำให้ทันนะเพราะไม่งั้นแน่นอนคนก็จะรู้สึกว่าเออมาขึ้นทะเบียนกับคุณแล้วทุกอย่างมันจะมีคุณภาพแบบนั้นซึ่งมันไม่ใช่